ท่านผู้ชมการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติในรุ่นน้ำหนัก 139 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงมารัตเยนคอฟสกี้อายุ 18 ปีสูง 176 เซนติเมตรมาจากประเทศลิทัวเนีย กับคู่ชกของฝ่ายน้ำเงิน อิมาดสตาชิอายุ 18 ปีเท่ากันสูง 179 เซนติเมตรมาจากประเทศโมร็อกโกนะครับวันนี้ ลิทัวเนียกับโมร็อกโกมาชิงแชมป์กันนะครับ มารัตนี่ชกมา 7 ครั้งชนะ 6 แพ้ 1 ไม่มีเสมอนะครับ ส่วนอิมานชกมา 11 ครั้งชนะ 9 แพ้ 2 ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ก็มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ลิทัวเนียหรือโมร็อกโกนะครับ ลำมวยกันอยู่นะครับ มาฝึกฝนมวยไทยก็ เข้าใจแม่ไม้มวยไทยดีนะครับ ก็ต้องลำมวยอย่าง มวยไทยเลยนะครับ สถิติดีทั้งคู่นะครับ มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ เช็ดนมเช็ดหน้าก่อนนะครับ กรรมการบอกลุยยกที่หนึ่งนะครับ มารัดเป็นฝ่ายขยับไปถีบไปก่อนเลย มารัด อีมากระจอยย่างมาเหมือนกัน ยังดูเชิงกันอยู่โอ้มารัดมันสองเข้าไปก่อนเลย เป็นมารัดชวนทะเลาะอยู่นะถีบไปมารัดมันทั้งสองมากันเอาแทงเขา ต่างคนต่าง หาจังหวะแทงเขาเอากรรมการแจ้งมาก่อน มารัดขยับเข้าไปเตะ footwork อยู่มารัดเตะเข้าไป อิมาดก็ขยับมาบ้างอิมาดทำท่าจะเตะ เมื่อ มารัดก็จะย่าง ทีไป มารัด ยังเป็นฝ่ายออกเอาบอลโอเตะก้านคอบริเวณสองข้างหน้าไปอิมาดก็ยังเฉยอยู่นะครับ ไม่เป็นไรยังเดินเข้าไปโยโอหมัดข้อมไปอิมาดเอามารัดเวียงล้มลงไปเลยนะครับ รวมหน้าไหม อิมาดเดินบ้างอิมาดเดินขยับเข้าไป เตะไปเอาหมัดแลกกัน ทีบหน้าเลยมารัดโอ้มารัดนี่ ออกอาวุธได้ดีกว่ามารัด ก็โดนเตะขึ้นอยู่เหมือนกัน อิมาดขยับเข้ามาอิมาดเจ้าจ้าง มารัดโอ้ จระเข้ฟันหางเข้าไป มารัดนี่ มันสองข้างหน้า มันสองข้างหน้าเลยนะครับ ออกมาได้เร็วกว่านะครับมารัดมาตรงสองไปแทงเข้าไปเอาอิมาก็พยายามจะหาจังหวะแทงเขาเอามารัดแทงเขา แทงเขาเข้าไปเอามารัดแทงเขาไปอิมาก็แทงขึ้นเหมือนกันเอา แต่เป็นมารัดแทงได้ดีกว่านะครับ เอาลุยกันไหม มารัดยึกยักยึกยักเข้าไป อิมาหาจังหวะอยู่มารัดเตะไปเตะไปก่อนแต่ยังเบือดอยู่เตะไม่ครั้งโอ้เตะเข้าหน้าเลย มัดทั้งสองเข้าไปมารัดแทงเขายัดเข้าไป โอ้ตอนนี้อิมาดเป็นฝ่ายรับอยู่นะครับ ยังหาจังหวะตอบโต้อยู่แทงเข้ามาอยู่เหมือนกันอ๋อแทงเข้ามาเหมือนกันอิมาด กรรมการแยกมา นี่มาขยับเข้ามามารัดเตะไปปัดไป ถีบหน้าเข้าไปโอ้หมัดสองหมัดสองไป มาแทงเขาอ๋อมารัดก็แทง ต่างคนต่างแทงอยู่หาจังหวะแทงเขากันอยู่ กรรมการแยกมา ดูเหมือนมารัดจะออกอาวุธได้เยอะกว่านะครับเข้าเป้ากว่า มารัดมันสองไปอีบาก็ยึกยักเข้ามาอยู่ พยายามจะหาจังหวะเอาคืนโอ้ถีบหน้าครั้งหนึ่งมารัดอีมาดมันสองข้างหน้าแทงเขาไป เอากอดคอไว้หาจังหวะแทงเขา ได้แทงมาดอกหนึ่งอยู่อีมาด กรรมการแจ้งมา มารัดเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เล่นสูงเลยนะครับหมายกันคอเลย หมัดแรกกัน โอ้มีแตกนะครับมีแตกแล้วนะครับอีมาดนี่โดนศอกเอาอีมาดเดินไปเตะวืดไปหมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้ยังไม่ทันไรแตกแล้วนะครับ อีมาดจากโมร็อกโกนะครับ เผลอแป๊บเดียวแตกแล้ว มาดูว่า มารัดจะซ้ำแผลเดิมให้ แตกนักกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมจนชนะน็อกหรือเปล่านะครับ ทีมงานก็แจ้ทางมวยก่อน เพราะว่าตอนยกที่สองนะครับ กรรมการเรียกมา โอ้ลืมใส่ฟันยางลืมใส่ฟันยางอีมาด ทีมงานก็ใส่ฟันยางให้อยู่นะครับ มาว่ากันตอนยกที่สอง กรรมการบอกลุย มารัดยังเต้น footwork เตะเข้าไปเต้น footwork หลอกล่ออยู่นะครับมารัด มาพยายามจะเข้ามาโยมารัดจะย่าง มาก็ยังหาออกอาวุธยังไม่เจอนะครับหาเป้ายังไม่เจอ ยึกยักอยู่มารัดยึกยักอยู่ อ้าวเตะกับถีบแล้วกัน ยังหาเป้าไม่เจอนะอิมาดมารัดวนซ้ายวนขวาไปโอ้เตะเข้าไปเหมือนกันโอ้อิมาดได้โอ้โดนถีบขึ้นเลย มารัดเขาจะเข้าไอ้อิมาดเขาจะเข้าไปไหม เจ้าหน้าที่ปัญหาอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะขึ้นเหมือนกัน กอดไว้หาจังหวะแทงเขาเอาแทงเขาไปอิมาด โอ้มารัดนี่จระเข้ฟาดหางไปสองฮะเตะไปอีกครั้งหนึ่ง มาละอิมาขยับเข้าไปมารัดก็วนลงไปนะครับ ทีบหน้าอีกครั้งหนึ่งโอ้เผลอไม่ได้นะครับมารัดเนี่ยเตะเข้าไปเอา มาก็มาสวนกันเอากอดขอไว้หาจังหวะแทงเขาโยเอาแทงไม่ได้กรรมการแยกมา จึงยักใส่กันอยู่ทีบอีกครั้งหนึ่งมารัด ทีบแล้วก็วนไปโอ้อิมาดหาเป้ายังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่โอ้ศอกกลับนะครับโดนเหมือนกัน กรรมการแยกมา มารัดนี่เอาจังหวะเผลอนะครับเต้นไปเต้นมาเตะเวือดอิมาด ทีไปครั้งหนึ่ง มาเตะมาก็ได้แทงเขาเข้าไป ดันเขาเชือกกรรมการแยกมา โอ้มารัดเนี่ยเต้นไปเต้นมาออกซ้ายขวาเผลอแล้วก็ เตะเลยนะครับเอาหมัดสองกับเข้าไปกันโอ้หมัดสองเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งโอ้หมัดในหน้าหงายหน้าคว่ำไปเลยเอาหมัดแทงเขา มารัดก็แทงขึ้นเหมือนกันแทงไปแทงมา ดันเขาเชือกไปกรรมการก็แยกมา มารัดนี่ยังเต้น footwork ไป footwork มาอยู่นะครับทำให้เอาหมัดแลกกันมาแลกกันเอากอดคอได้แทงเขา ต่างคนต่างแทงอยู่ อิหมาดก็แทงอยู่กรรมการแยกมา มาเลือกกันไหม อิหมาดนี่หาเป้าโอ้โดนเตะหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับหาเป้ายังไม่เจอมารัดวนออกซ้ายออกขวาแล้วก็ เผลออะไรก็เตะมาต่อยมาเหมือนกันเอาหมัดเข้าหน้าอีกครั้งมารัด โอ้อิหมาดนี่ยังเดินเข้าไปรับแข้งรับนั่นอยู่นะครับ รับแข้งรับหมัดอยู่เอาเตะมาเหมือนกันมารัดกอดได้ หาจังหวะแทงเขาอ๋อแทงแรงกรรมการแยกมา มากันไหม มารัดทีไปโอ้ อิหมาดนี่เผลอมาแล้วโดนเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะขึ้นเหมือนกันอิหมาดมันสองเข้าไปกอดก็ได้หาจังหวะแทงเขาอยู่ แทงไม่ได้กรรมการก็แยกมา เอาหมดยกที่สองนะครับ โอ้มารัดนี่เต้นวนไปวนมาได้จังหวะก็เผลอมาแล้วก็ ต่อยทีบมาเหมือนกันนะครับ นานๆครั้งจะได้ออกอาวุธที่อิหมาดเนี่ย แต่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ ยังเหลืออีก3ยกอยู่มวยคนนี้ต่อย5นะครับ ต่อยกัน5ยก ยกละ3นาทีเพราะว่าตอนยกที่3นะครับ กรรมการพร้อมแล้วบอกลุย มาลัดกันเต้น footwork ออกซ้ายขวามัดทั้งสองไปมาลัด อิหมาดก็จะเดินเข้าไปอยู่มาโอ้มัดแลกกันมัดแลกกัน อ้าวต่างคนต่างแทงแทงเขาไป เอามาลัดแทงอิหมาดก็แทงเหมือนกันอ้าวตอนนี้เป็นอิหมาดแทงเขากรรมการแยกมา มาลัดเนี่ยจะมาเล่นวงนอกวงในด้วยโอ้มัดไปเตะไปกันอิหมาด มาลัดจะเล่นวงนอกนะครับวงในไม่เล่นด้วยแต่โอ้มัดเข้าไปก็เตะไปเหมือนกันอิหมาด เอากอดไว้ กรรมการแยกมา อิหมาดพยายามจะเข้าไปแทงเขานะแต่โดนหมัดของโอ้ฟันยางกระเด็นนะครับของใครกระเด็น ฟันยางกระเด็นออกมาเลยเอากรรมการเอาของมาลัดนะครับกรรมการ เอามาให้ใส่ฟันยางใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็มาเลือกกันไหม อิหมาดเดินเข้าไปอิหมาดเดินขยับเข้าไป มารัดเตะมา อิหมาดยังเดินเข้าไปเยอะ อ้าวกอดได้แทงเขาเข้าไป อิหมาดแทงเขาเข้าไปอิหมาด พยายามจะแทงเขาโดนกั้นไว้กรรมการก็แย่งมา วงในจะเป็นของอิหมาดนะครับมารัดเตะโอ้อิหมาดมันสองขนาดเตะไปเอากอดล็อกไว้งัง หาจังหวะแทงเขาโยสอดมือกันโย แทงเขาเข้าไปอิหมาดเอากรรมการแยกมาดีกว่า โอ้ถีบหน้าวืดไปโดนหมัดสวนเลยเอา แทงเขาเข้าไปเอาแทงต่างคนต่างแทงแลกเขากันโย เอา มารัดแทงมาแทง หมุนไปหมุนมามารัดแทงเขาเข้าไป มาก็แทงขึ้นเหมือนกัน ต่างคนต่างแทงดันเข้าไปในมุมเอากรรมการแยกเลยนะครับ เอามาว่ากันกลางเวทีลุยกันไหม อิหมาดยังขยับเข้าไปมารัดเตะมา หมัดทุบแลกกันแต่มารัดเนี่ยวนออกไปนะครับ มารัดนี่ไม่เล่นวงในด้วยนะครับเอามันสองขนาดเหมือนกันต่างคนต่างโดนมารัด ก็โดนอิหมาดก็โดน เตะต่อยแล้ววนออกไปอิหมาดมารัดขอไปครับ อิหมาดยังพยายามเดินเข้าไปก็ศอกกลับโอ้โดนเต็มๆเลย มารัด ทำได้ดีเลยครับมารัด อาศัยวนซ้ายวนขวาแล้วศอกกลับเข้าหน้าเต็มๆเลย อิหมาดเดินเข้าไป มารัดเตะมาอิหมาดเตะวืดไปโอ้โดนเชือกไม่มีอะไร เตะวืด อิหมาดว่าออกมามาสู้กันนะครับ มารัดเนี่ยเอาแต่ถอยนะครับ เตะมาเหมือนกันมารัด เตะกับมาแล้วกันมารัดมาเข้าไป หาจังหวะแทงเขาย่อแทง เอาแทงเข้าไปอิหมาดก็แทงมารัดก็แทงกรรมการแยกมา มันเลยกันไหมเอาหมดยกที่3นะครับ เหมือนอิหมาดจะงุนเงียดจนครับเพราะมารัดวนออกซ้ายออกขวา ทำให้ตัวเองหาเป้าไม่เจอนะครับไม่แลกกันซึ่งหน้านะครับ มารัดใช้วิธีต่อยแล้ววนต่อยแล้ววนนะครับพอเผลอเมื่อไรก็ ใส่เลยนะครับ ใช้วิธี แบบกองโจรก็ว่าได้นะครับอาศัยจังหวะเผลอก็ ต่อยเลยนะครับ มาดูว่าอิหมาดจะแก้มวยยังไงนะครับยังหาเป้าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เพราะว่าตอนยกที่4นะครับกรรมการเช็ดหน้าเช็ดนวมไปก่อน เอาอิหมาดยังไม่ออกมานะครับยัง ยืนอยู่ออกมาแล้วออกมาแล้ว ลุยก็ต่อกันยกที่4 มารัดหมัดสองไปเตะไป อิหมาดก็ขยับเข้าไปจะหาจังหวะเอาคืนอยู่หมัดเข้าไปเอาโดนเข่าของมารัดสวนมาอยู่เอากอดหาจังหวะสอดมือแทงเขาเอาแทงไม่ได้กรรมการแยกมา มาเลือกกันไหม อิหมาดขยับเข้าไปมารัดศอกเข้าไป ศอกแล้วกอดไว้แทงเขา พยายามหาจังหวะแทงเขากันอยู่กรรมการแยกมา อิหมาดเดินไปโอ้จระเข้ฟาดหางเลยมารัด ได้ทีก็วนออกไปเลยนะครับทำให้อิหมาดหงุดหงิดเลยนะครับ เอาศอกอีกครั้งหนึ่งมารัด ตอนนี้อิหมาดแทงเขาแทงเขาเข้าไป มารัดก็แทงขึ้นเหมือนกันอิหมาดแทงเขาเข้าไปแทงเขาเข้าไปแทงเขาเข้าไป แทงเขาเข้าไปแทงเขาเข้าไปโอ้ตอนนี้เป็นเข่าเป็นของอิหมาดนะครับอิหมาดแทงเขาเข้าไป มารัดดิ้นพยายามจะดิ้นหลุดนะครับแต่โดนเข่าของอิหมาดเข้าไปอิหมาดแทงเขาเข้าไปกรรมการแยกมา โอ้โดนเข่าเป็นชุดเลยอิหมาดทำได้ดีอยู่ เดินเข้าไปอิหมาดเดินไปมาเตะก้านคอเลยโอ้มารัดเตะดอกนี้แต่ไม่เป็นไรอิหมาดยิ่งโดนยิ่งโดนยิ่งเดินมันสองไปเอาพยายามกอดคอได้แทงเขาเข้าไป หาจังหวะแทงเขาเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แทงเขาเข้าไปเอามารัดก็แทงคืนเหมือนกันเอา อิหมาดแทงเขาเข้าไปโอ้วงในนี้เป็นของอิหมาดเลยนะครับ จับคอได้แทงเขาเป็นชุดเป็นชุดเลยตอนนี้ อิหมาดเดินเข้าไป มารัดเตะมาโอ้เตะเข้าท้องเต็มๆจุกเลยนะครับอ้าว จุกกรรมการนับอยู่นะครับกรรมการนับอยู่ดูเหมือนอิหมาดเนี่ยโดนเตะเขาเต็มๆนะครับจังหวะเผลอนะครับ โอ้จุก ยุติการชกไปเลยนะครับจุกไม่ไหวแล้วนะครับโอ้ จังหวะเผลอนะครับเดินเข้าไปจะโดนอย่างนี้ตลอดนะครับ มารัดเนี่ยเอาจังหวะเผลอนะครับ เดินเข้าไปเดินวนซ้ายวนขวาก็ได้จังหวะก็เตะมาต่อยมาเลยนะครับทำให้ อิหมาดยังไม่ทันตั้งตัวไม่ได้เก่งท้องนะครับเตะเขาเต็มๆก็จุกไปเลยยุติการชกไปเลยนะครับก็เป็นอันว่ามารัตเยนคอฟสกี้จากลิทัวเนียชนะน็อกดูอีกครั้งนะครับโอ้จระเข้ฟาดหางเขาเต็มๆเลยนะครับ โอ้จระเข้ฟาดหางเข้าไป ศอกเข้าไปแต่โดนดักถากไปนะครับ ช็อตเด็ดๆนะครับนี่เตะเข้าท้องจังหวะนี้นี่ โอ้ลอดเต็มข้อไปเลยนะครับกรรมการก็ยุติการชกไปนะครับ ก็มาชูมือให้ มารัตเยนสคอฟสกี้จากลิทัวเนียเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่4นะครับ ก็ได้รับการชูมือพร้อมกับ คาดเข็มขัดแชมป์นะครับ เดี๋ยวก็มีการเอาเข็มขัดแชมป์มาคาดให้นะครับในการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติในรุ่น139 ปอนด์นะครับก็เป็นนั้นว่าเข็มขัดแชมป์ไปอยู่ที่ประเทศลิทัวเนียนะครับ ก็คาดเข็มขัดแชมป์กันนะครับ ก็ยินดีกับมารัตเป็นกำลังใจให้มานะครับโอ้คาดเข็มขัดแชมป์ คว้าแชมป์ไปครองเลยนะครับมารัตเยนคอฟสกี้จากลิทัวเนียนะครับ